ขึ้นมาดูป่าที่เป็นในลักษณะ แมงขี้นาคเยอะมากตอมหูตอมตา ก็จะเป็นอย่างเงี้ยในลักษณะ อันนี้คือรูป สวัสดีครับพบกับลุงหนวดสรรพยาในรายการร้อยแปดพันเก้าสมุนไพรไทยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์นะครับค่อนข้างจะทึบหน่อยตรงนี้นะครับ มีป่าดิบ ป่าดิบเขานะครับตรงนี้ วันนี้ลุงหนวดจะพาพวกเรา มารู้จักกับ สมุนไพรที่เข้าตำรับยา สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ อ๋อนะครับ ก็เดินป่านี้ต้องระวังนะครับนี่นะครับอยู่ใต้กิ่งไม้เห็นไหมครับนะ ขึงเลยครับนะ พร้อมรบเลย นะครับแล้วเข้าไปใกล้อีกนิดนึงรับรองได้เป็นเรื่องนะครับ เขาไม่ปล่อยเราไว้แน่เขาบอก นะครับหลังแตนนะครับ ลุงหนวดก็ต้องเสี่ยงกับแตนอย่างนี้ต่อมั่งนะครับ ผึ้งก็มีนะครับแต่ผึ้งอยู่สูงอยู่ แต่ป่าแบบนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับผึ้งต่อแตนเขา ชอบ อยู่ข้างล่าง ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มาด้วยใจรักนะครับ ปฏิบัติด้วยใจปองนะครับวันนี้ก็พามารู้จักกับ ตากวางนะครับตากวาง หรือกำแพงเก้าชั้นนะครับ สายตาก็ต้องดูให้ดีนะ เมื่อกี้เห็นแล้วเจ้าถิ่นเขานะครับอ่า นี้นะครับ มามาดูเครือตากวางนะครับ นี่ก็คือเครือตากวางนะครับนี่นะครับ กำแพงเก้าชั้นหรือตากวางนะครับ ให้ดูใบ ดูใบไว้ก่อนนะครับ โอ้คืออะไรนี่สวยจัง คงมีคนอยากได้นะแต่เราไม่อยากได้ เราอยากถ่ายรูปเฉยๆเราชอบถ่ายรูป นะครับอันนี้ก็คือเครือตากวางนะครับ อ่ะมันดูตรงที่มันยืนง่ายๆหน่อยมันชัน นะครับตากวางนี่เป็นพืชในป่าดิบแล้งนะครับดิบแล้งดิบเขาดิบชื้นมี นะครับก็กระจายพันธุ์ไปทั่วนะครับ สรรพคุณของเขาก็คือ นะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับขับลมนะครับขับลม เป็นยาระบายได้ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ใช้แก่นหรือลำต้นอย่างนี้นะครับแต่นี่เป็นลำต้นเล็กนะครับถ้าเป็นลำต้นใหญ่ก็จะใหญ่มากนะครับ บำรุงกำลังนะครับบำรุงเส้นบำรุงเอ็นบำรุงตับไตนะครับ ตากวางนี่นะครับใช้แก่นหรือใช้เนื้อไม้หรือใช้รากด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ แก้ตกขาวด้วยนะครับแก้ตกขาวนะครับบำรุงโลหิตแก้โลหิตจางนะครับแก้โลหิตเสียนะครับ แก้น้ำเลี้ยงเสียนะครับแก้ปวดเมื่อยแก้ปวดหลังปวดเอวนะแก้โรคกระษัยนะครับ เข้ายาบำรุงกำลังนะครับเป็น สมุนไพรที่เข้ายาบำรุงกำลังนะครับ เราข้ามไปเนาะ ก็มันเหนื่อยนะ เดิน ก็ ค่อนข้างจะร้อนนะครับสงสัยฝนจะตกไวๆนี่แหละนะ เข้าป่าทีไรฝนตกทุกทีนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์เขาก็คือ Salacia verrucosa นะครับอยู่ใน วง Celastraceae นะครับวงเดียวกันกับตาไก้นะครับวงเดียวกันกับกำแพงเจ็ดชั้นนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ ก็อยู่ในวงอยู่ในป่าแบบนี้แหละครับป่าดิบชื้นป่าดิบอย่างนี้นะครับป่าดิบแล้งนะครับที่เห็นอยู่นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ เหตุสาเหตุที่ไม่ค่อยมีเพราะมันโดนตัดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ไม้ใหม่นะครับไม้ รุ่นใหม่ๆนะครับที่กำลังฟื้นฟูขึ้นมานะครับ ก็พื้นที่ก็ นะครับก็อยู่ไกลชุมชนพอสมควรตอนนี้ห่างจากชุมชนประมาณห้าหรือหกกิโลนี่ครับที่จะได้ นะครับก็ รถเข้าไม่ถึงนะครับต้องเดินอย่างเดียว อ่านะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับตากวางนะครับ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันมืดด้วยแล้วก็มันอยู่ใน ป่าแบบนี้นะครับถ่ายภาพต้นไม้ไม่ค่อยจะสวย นะครับก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการของลุงหนวดสรรพยา ในรายการร้อยแปดพันเก้าสมุนไพรมาโดยตลอดนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณนะครับ